อาหารแปลกๆครับที่นี่ตลาดเดียนเบียนฟูครับเขาเรียกว่าเดิงโฟย เดิมโซยนะครับ คุณป้าเขาเป็นคนขาย เขาจะเป็นคล้ายๆกับเป็นถั่ว แล้วก็ใส่ไว้ในข้าวผัดสีแดงๆครับ แล้วก็ขายเขาเรียกว่าเดิมโซย อ่าอันนี้อ่า หมดกายเบาเยียว หมด
Hai mươi lăm nghìn.
Hai mươi lăm nghìn hai
Lăm nghìn một.
mười lăm nghìn à mười
To này.
อ๋อ mười lăm nghìn
Hai mươi lăm.
เอาให้ mười lăm hai một hai một hai ก็อันละห้าสิบบาทนะครับ ก็ ห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แพงก็กินได้ แต่ผมไม่เคยกินมาก่อน ขนมแปลกๆ Người Thailand Người Thailand อันนี้ người người ไทย เออ người ไทยดำพูดไทยได้ พูดได้เออครับ เนี่ยครับก็มาที่เวียนฟูอย่าลืมมาแวะชิม แล้วก็มาอุดหนุนที่พี่เขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราจะต้องเรียกคุณป้าแล้ว ขอโทษครับ